โอ้ยหมดนี่คือหลายแท้ เอาสบายดีวันนี้ก็ เข้าภูเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า แต่ว่าบ่ได้ไปไกลปานใดมื้อนี้นะไปกินบ้านกินเมือง ไปกับบ่าวติ๊กกันนะ <laughs> พาเลาะเบิ่งจอบเบิ่งนกเขาอัน ลงไปกินข้าวไห้ แต่ว่าฝนก็อยากตกแน่ บ่แม่นฝนอยากตกมันตกก็ได้เนาะ
โอ้ย
<laughs> แต่ฝนเซาตกคักเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย เห็นโลดนก
เออ
ยิ้มพ้นยอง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  คนเริ่มยองเลย
เอาเป็นอะไรก็มาเบิ่งกันเบิ่งอุ้ยแถวนี้คือตกคักแท้ ตกวางบอนวางนั่นเนาะ ปลาตัวปลาตัวบักใหญ่ตัวเต้นคือเมื่อกี้นี่ คือเงียบกริบเลยวันนี้ คนหากะสะตกโอ้นกยังน่ะอยู่หัวไหเนาะมันนกเขาบ่ เออ 1 2 3 4ตัวนี่หมอ เนาะลองเบิ่งหากก็มาฮอดไร่ฮอดสวนเดี๋ยวนี้ล่ะ ว้าวนกเขาก็หลายพี่น้อง จักน่าจะจอบไปหามันได้ 5 6ตัวบ่เนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัวเนาะ ลองคิดวิธีเอาหน่อยนะได้จะเข้าไปหามันได้
กูให้มึงนั่งอยู่นั่นแหละยิงนั่นแหละมันมักจับตัวนั้น
ตอนนี้คือเข้าไปได้
และกูอยู่โตโตอยู่นี่
เข้าไปหามันเถอะเดี๋ยวนี้นะ จะได้
ไปทางไหนทางไหน
จับได้เลยเนาะ
แล้วจบไปตามแถวโคยไปไหน
จับได้เลยก็เอาซะเนาะ
ไปใช้ปุ่มน้อยๆอะไรแหละ
ลองมาจับมัน ไปก็ได้ โอ้ย บ่ทันมันซ้ำ บ่ทันมันซ้ำพอดีมาฮอดนี่มัน บินออกควัน โอ้ มันจับงาไม้ตัวนี้ ເອົາ ເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງໝໍຕິກຕໍ່ກ່ອນ ໝໍຕິກກຳລັງຕໍ່ດຽວນີ້ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຕໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າມາຫຼາຍວ່າຊັ້ນເດ້. <coughs> ເບິ່ງຊິຫາເຮັດບ່ອນນັ່ງກ່ອນ. ອໍ ດຽວນີ້ອັນ ໝໍຕິກກຳລັງຕໍ່ ຊິນັ່ງໝ່ອງນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າຫາແນວບັງຈັກໜ້ອຍກ່ອນ. ມັນມາຈັບນີ້ ຊິປະມານນັ້ນແຫຼະ. ນົກຈະເກາະ. ຢ່າມັນ. ໂອ້ ນັ່ງຕໍ່ປະມານ 30 ນາທີ ງຽບກິບເລີຍ. ຈັ່ງໃດ ຝົນກໍຕົກແຍະໆໆໆຢູ່. ມີແຕ່ນົກນ້ອຍ ເພິ່ນຊິຍິງເອົານົກນ້ອຍນະ ເບິ່ງຄັກລະ. ຖ້າຍິງນົກເຂົາມັນບໍ່ເຂົ້າມາ. ດຽວນີ້ ອັນນັ້ນນົກນ້ອຍຕົວໜຶ່ງຕົກມາແລ້ວນະ ເບິ່ງຊິເຂົ້າໄປຫາເລາະຊອກ ເຫັນມັນຫຼືບໍ່?
เห็นบ่ตัวนั้นน่ะ เดี๋ยวนกเขาตัวนึงตกลงหั่น บ่ติกยังสอก มันสิไปสอกสวยเพิ่น แถวใดแล้วมันตกน่ะ แถวต้นนาพุ่นวะ โอ้ หกคืนนี้เป็นปัญหาเด้อ หกคืนนี้ โอ้ย นกเขาตกตัวนึงสอก สุกว่ายอมละ <coughs> มันสิไปหาหนังเบิ่งตัวใหม่เบิ่งติ๊กเนาะ ตัวนี้ยามันเนาะ เออ มีบ่อนห้อยฟานนี่ติ๊กเอ้ย ห้อยฟาน เออ มาแต่ทางพุ่น เออ นกเขานี่มันมากินข้าวไฮ่นี่ บางบ่อนก็เกี่ยวแล้วแหละ แต่ว่ายังเหลือบ่อนนี้บ่อนเดียวยังบ่ทันได้เกี่ยวนี่ ยังกว้างเติบ นกขุมมอง นกน้อยตกอีกแล้ว พักเราเก็บก่อน กะเล่น จับพุ่น ปิ้ว เท่านี้ ถือว่าได้2-3โตแล้วเพิ่นก็สิลงไปหาบ่าวติ๊กแล้วก็สิพากันกลับเรือนกลับชานเพราะว่าได้พอปิ้งแล้ว 2-3 โตนกน้อยโอ้ยหมดนี่คือหลายแท้เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ5 โมงแล้วนะว่านั่งท่าก็เมื่อยแล้วพาเพราะว่าพากันมาแต่2 โมงมาฝนตกแหน่ลงไปหาบ่าวติ๊กแล้วก็สิพากันกลับเบิ่งเป็นจั่งใดหมานอยู่บ่
บ่มา
ยินจิ้ว
ยิงก็บ่ถูก
ยิงตัวหยัง
นกคุ้ม
นกคุ่ม
ต่อบ่ถูก
จั่งใดเนาะ นกคอกนกเขาไปไสหมด
จ้ะมันนอนหมดแล้วบ่จัก
ว้าวนอนหาก็5 โมงสินอนตะเว็นยังบ่ทันตก
ยันว่าหาบ่นอนบ่ได้อุ่นบ่ได้เย็นเนาะ
เออมาได้จักตัวมามื้อนั้นนี่
ได้สาม
3 ตัวคักแน่ขนาดในพานนั้นไก่ในพานนก มื้อนั้นเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นมาอยู่ไร่แต่ได้นกเขา3 ตัวแต่เพิ่นพ้อหลายแต่ว่ามันฝนบ่ได้ตกเนาะนี่เป็นฝนตกบ่คือว่า
มื้อนั้นแดด
มีที่ดี
มื้อนี้ฝน
แล้วนี่ก็แลมาแดดเอาตอนค่ำเนาะ
ช่องโตเมื่อกี้นี่จับอยู่นี่ตัวนึง
นะนกเขาว่ะ
ไปตอนคุ้มแล้วมันมาจับอยู่นี่แต่ว่าคนยิงคุ้มนี่จะว่าบินไปเลย
นี่นี่พัง แม่นบ่
คนยิงบิน
นกคุ่มแม่นบ่เอืออืบอืบอืบอยู่หั่น
อ๋ออีกก็บ่เข้า
งามเนาะเลาะลงไปหลุมเนาะไปพาเลาะไปมองได้คืน
ตัวเก่าเลย แล้วต่อแถวหน้าพุ่นละคือ
เอาเดี๋ยวนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพากันเลาะลงมาฮอดทุ่งนาแล้วก็สิน่ะพากันกลับเรือนกลับชานก็ถือว่าพอได้ปิ้งอยู่เนาะติ๊งเนาะตาเว็นก็ตกละบ่ล้นไปเลยสิเอาเมียนี่
ยังหามือ
หามื้อ
ยังหาเดินไปทำมือ
หาเรือนเอาใส่
บ้านงานแกใกล้ๆเอาบลู
มากะหานี่ บ่ตอนแรกพาไปเบิ่งเด้อ
เอาลึเลย ไปก็
ไปก็ไปเลย
ว้า
เนาะ
มีอย่างยัง
งามบ่
โว้ย
งามแล้วมึงจะเอาเนาะ
เอาลึ
มันแม่นบ่เอ้ย
ร้อยร้อยร้อย
เอาแท้เลยบ่
แท้ยังหาเดิน
เออไปได้ลืมแล้วบ่สาวโบนี่
โอ้ยังแล้วเนาะยังขึ้นเอ็นอยู่ <laughs> ฉีกกับไปเติงกันว่า
สิ่งกระเติง ตอนแรกเข้าไปเนาะตอนแรกเนาะ
ไปไปไป
เอาเนาะ
ไปยัง
หาเลาะเบิ่งเนาะ กูไปเป็นหมู่มึงซื่อๆฮะ
ลมโลดนะ ลมโลดเอาโลดก็จัดกันจัดให้คนหนึ่ง เอาคนละคนโลด
มาแล้วกูสิล้มเบิ่งแล้วกูล้มแล้วกูล้มให้มึงบ่ได้ได
เออลมให้ก็ได้
แล้วกูล้มให้แล้วกูลองก่อนแอน
เอ้ย
ถ้ามัน
<laughs> ลองก้อนระเบิดแล้วนี่
แต่มันครบเครื่องก็จะให้แหละบ่เห็นว่าน่ะ ลูกน้องกับหัวหน้าไปก็นำกันเห็นบ่ แม่งก็ย่าสิกินหยังกับลูกน้องกินก่อนย่านเขาใส่สารพิษ ซีมเออปลอดภัยแล้วให้นายกินแม่นบ่
นายงามมด
เออ วันนี้คือกันนี่ก็ไปนำตัวก็ สิซิมก่อนเออโอเคแม่นผู้หญิงคักแน่แล้วก็มอบให้โต เนาะ
โอเคโอเค
<laughs>